สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาชมโครงการบ้านทาวน์เฮาส์ในย่านพระราม 5 กันค่ะ กับโครงการ The Connect พระราม 5 ค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อยู่บนเนื้อที่ 17.8 ตารางวาค่ะ และเมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะได้เจอของมุมของห้องนั่งเล่นแบบนี้ค่ะสำหรับชั้น 2 ของบ้านนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้เจอกับทั้ง 3 ห้องนอนค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้องนะคะ แล้วก็ 1 ห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเฟือ ให้คุณผู้ชมได้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ อาจจะทำเป็น walk-in closet เล็กๆ ก็ยังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาชมโครงการบ้านทาวน์เฮาส์ในย่านพระราม 5 กันค่ะ กับโครงการ The Connect พระราม 5 ค่ะ เป็นโครงการบ้านทาวน์เฮาส์ทำเลดีนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับถนนสายหลักอย่างถนนราชพฤกษ์พระราม 5 นั่นเองค่ะคุณผู้ชม และยังรายล้อมไปด้วยสถานที่อำนวยความสะดวกหลายแห่งเลยนะคะ ทั้งห้างเดอะวอล์คราชพฤกษ์ค่ะ ห้างเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ค่ะ รวมไปถึงมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์อีกด้วยค่ะ และสำหรับภายในโครงการนะคะ เขาก็มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ อย่างสวนสาธารณะค่ะ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยรักษาความปลอดภัยให้กับลูกบ้านตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ เดี๋ยวตามมินเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในตัวบ้านของบ้านเลขที่ 215/75 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ อยู่บนเนื้อที่ 17.8 ตารางวาค่ะ โรงรถหน้าบ้านตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถได้ 1 คันค่ะ และเมื่อเดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ คุณผู้ชมจะได้เจอของมุมของห้องนั่งเล่นแบบนี้ค่ะ สามารถจัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถัดไปที่โซนด้านหลังค่ะ ตรงนั้นค่ะ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นโซนของโซนรับประทานอาหารได้เลยค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วนพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดินถัดไปที่โซนครัวด้านหลังบ้านนะคะ ตรงนั้นเขามีต่อเติมตู้ครัวแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมิ้นพาขึ้นไปชมที่ชั้น 2 กันบ้างค่ะ สำหรับชั้น 2 ของบ้านนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้เจอกับทั้ง 3 ห้องนอนค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นห้องนอนเล็ก 2 ห้องนะคะ แล้วก็ 1 ห้อง Master Bedroom ค่ะสำหรับ 2 ห้องนอนเล็กนะคะ ขนาดกระทัดรัดกำลังดีค่ะคุณผู้ชม วางเตียง 3.5 ฟุตได้ค่ะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือนิดหน่อยให้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์อื่นๆนะคะ ตรงนี้คุณผู้ชมจะแบ่งทำเป็นห้องพระหรือว่าห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องสมาชิกภายในบ้านก็ดีค่ะ ภายในห้องเขาก็ยังมีหน้าต่างนะคะ เอาไว้เปิดรับลมรับแสงถ่ายเทระบายอากาศได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาที่โซนตรงด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 ค่ะ ที่มีสุขภัณฑ์ครบถ้วน พร้อมใช้งานเช่นเคยเลยค่ะ เดี๋ยวมิ้นพาไปชมที่ห้อง Master Bedroom ทางด้านหน้าตัวบ้านกันบ้างค่ะ ส่วนของตรงนี้ที่มิ้นยืนอยู่นะคะ จะเป็นห้องนอน Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ที่โซนด้านหน้าของตัวบ้านค่ะคุณผู้ชม ห้องนี้สามารถวางเตียง 5-6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็มีพื้นที่เหลือเฟือ ให้คุณผู้ชมได้จัดสรรวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ อาจจะทำเป็น walk-in closet เล็กๆ ก็ยังได้เลยค่ะ และภายในห้องนะคะ เขาก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ เปิดรับลมรับแสงถ่ายเทระบายอากาศ และก็ทำให้ห้องนี้ดูโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ
การเดินทางไปยังเดอะคอนเน็คพระราม 5 นครอินทร์ โดยเริ่มต้นจาก Makro นครอินทร์ ขับตรงไป 1 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางไผ่ 22 โครงการจะอยู่ทางซ้ายมือ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบ้านสวยๆ ที่มินพาไปชมกันในวันนี้นะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok และอย่าลืมนะคะ เรามีแอปพลิเคชันแล้วกับแอปพลิเคชันบ้านบ้าน ที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมและคอนโด ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android นะคะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้